สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนลง Yulgang เซิร์ฟเวอร์เวียดนามกันนะคะ เพราะว่ามีหลายคนนั้นได้ลิงก์จากเราไปแล้ว แล้วก็โหลดไม่เป็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนโหลดและสมัครกันค่ะ โอเคครับ ก็ส่วนลิงก์ที่จะให้นะครับ ก็คือเป็นลิงก์ของเว็บเวียดนามเนาะ ก็จะทิ้งไว้ให้ตรง description เนาะ แล้วก็เมื่อเข้ามาก็ให้กดที่ดาวน์โหลดครับ เมื่อกดที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วรอก่อนนะ คุณก็จะเจอ ไรหรือเปล่า ไร Google นะคะ มี Google 1 ด้วย ก็เลือกสักตัวนะคะ ว่าคุณจะโหลดของตัวไหนนะคะ คุณกดเข้าไปเลย กดคลิกเข้าไปเนาะ โอเค แล้วก็กดที่ดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดต่อไปค่ะ ค่ะ แล้วก็รอให้เสร็จนะคะ ค่ะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะคะ คุณก็จะได้เป็นไฟล์แพ็คมา ซึ่งชื่อไฟล์แพ็คมีชื่อว่า Yulgang VN นะคะ หรือย่อๆก็คือเวียดนามนั่นเอง ให้กดคลิกขวาที่ไฟล์ <coughs> แพ็คค่ะ แตกไฟล์ รอจนเสร็จค่ะ โอเค เมื่อเราทำการโหลดและแตกไฟล์เสร็จแล้วเนาะ ก็จะได้เป็นไฟล์ Yulgang VN มา ซึ่งกดคลิกเข้าไป ก็จะเจอตัว K แล้วก็ Launcher ของมันนั่นเอง คือตัวนี้เป็นแอปเนาะ ให้กดคลิกขวา แล้วก็ New โอ้ขอโทษขอโทษทุกคน กดคลิกขวา Set to แล้วก็ Desktop อันนี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นกดไว้ที่ Desktop มันก็จะเป็นอยู่ที่ Desktop ค่ะ ก็ตัวนี้เนาะ กดคลิกเข้าไปเลย รอแป๊บหนึ่งเนาะ จะนานนิดนึง อ๋อ โอเค แล้วก็จะขึ้นตัวนี้มา ไม่ต้องตกใจให้กดโอเคเข้าไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็รอนะคะ ก็จะขึ้นตัวนี้มา หลังจากนั้นก็ใส่อีเมล เอ้ย ใส่รหัสของตัวเองไปนะคะ เดี๋ยวจะไปสอนสมัครอีกทีนะคะ เดี๋ยวตัดไปที่หน้าสอนสมัครค่ะ เพราะว่าถ้าโหลดมาใหม่ๆตรงนี้จะต้องรออัปโหลด ไม่ใช่อัปโหลด เขาเรียกว่าอัป patch มันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราสมัครกันเนาะ แล้วก็ทำการเข้าเว็บของ Yulgang เหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วทุกคนลองเลื่อนลงมาค่ะ จะเจอ2ตัวนี้ 2ตัวที่ชี้นี่นะ อันนี้คือเข้าสู่ระบบ และอันนี้คือสมัครสมาชิกนะคะทุกคน ให้กดเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำการแปลภาษานะคะ ชื่อผู้ใช้นะคะ เป็นอะไรก็ได้นะคะ เช่นเป็นตัวสั้นๆนะคะทุกคน แล้วก็ Gmail ย้ำนะคะ ต้องเป็น Gmail เท่านั้นนะคะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ เดี๋ยวขอตัวทำการสมัครก่อนนะคะ แล้วเราไปดูอีกขั้นตอนนึงกันเลยค่ะ แล้วก็เมื่อสมัครเสร็จนะคะ ก็จะต้องเข้ามาที่ Gmail ที่ทุกคนสมัครค่ะ เขาก็จะส่งเมลมาประมาณนี้นะคะ ขอเบอร์ข้างบนไว้นะคะ แล้วก็ กดคลิกตรงนี้เลยค่ะ ข้างล่าง ปึ๊บ ถือว่าเป็นอันเสร็จนะคะ พอขึ้นแบบนี้ แล้วเราไปลองเข้าเกมกันเพื่อไปตั้งรหัสชั้นที่2กันค่ะ เราก็ทำการเข้าเกมมาแล้วเนาะ นี่คือรหัสใหม่ที่เมื่อกี้สอนอัปโหลดไปเนาะ มันก็จะมี ขึ้นมาตั้ง password 2ชั้นค่ะ ให้ทำการกดตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคน ใส่รหัส A-key ของตัวเองเลยนะคะ เพราะว่า รหัสนี้เป็นการตั้งรหัส A-key ของตัวเองค่ะ เป็นรหัสชั้นที่2 ตั้งอะไรก็ได้ค่ะ เอาเลขอะไรก็ได้6ตัวค่ะ เมื่อทำการตั้งเสร็จนะคะ ก็กดตัวโอเคไปเลย แล้วก็ทำการกดที่ตัวนี้ค่ะ เซิร์ฟเวอร์นะคะ จะมีเซิร์ฟเวอร์ PK ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ PK เต็มเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้น PVP กันเนาะ PK กัน ซึ่งเซิร์ฟแรกค่ะ ก็จะเล่นกัน เวลานี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะนะคะ เพราะว่ามีคน ไต้หวันเล่นเยอะพอสมควรเลยค่ะ ช่วงเวลานี้ แล้วก็กดสร้างค่ะ แล้วก็ข้อห้ามสำหรับการสร้างตัวละครนะคะ ก็คือห้ามสร้างตัวฮีโร่เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าฮีโร่ไม่สามารถสร้างได้นะคะ มีถึงโนโฮเลย บางคนจะถามเราว่า มันช้ากว่าไทยไหม ไม่ค่ะ คือเสียงรถดังค่ะ ก็คือ ตัวฮีโร่เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน มันไม่สามารถสร้างได้ค่ะ แต่สามารถสร้างตัวละคร ธรรมดาได้นะคะ ธรรมดาสามารถสร้างได้หมดเลยถึงหมัดค่ะ แต่ถ้าฮีโร่ไม่สามารถสร้างได้ค่ะ เพราะว่ามันจะขึ้น bug แล้วทำให้หน้าจอค้างค่ะ ก็แก้ไขข้อสงสัยเนาะ แล้วก็ส่วนสีผมเนี่ย ไม่ว่าเราจะเลือกเป็นสีอะไรเนาะ เมื่อเข้าเกมไปจะเป็นสีดำค่ะ เหมือนจะ bug ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสร้างให้ดูสักตัวหนึ่ง เอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราตัดเข้าเกมกันค่ะ โอเคค่ะ ก็ได้ทำการเข้าเกมมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเมืองเก่าอย่างที่เห็นค่ะ ใครรู้สึกว่าอยากมาย้อนวัยดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู คร่าวๆเหมือนเดิมค่ะ เราจะใส่เป็น TH เพราะว่า ย่อมาจากเราเป็น Yulgang ไทยแลนด์นะคะ ค่ะ ก็จะแนวประมาณนี้ ก็จะมีแม่นางจีนเหมือนเดิมค่ะ พอคร่าวๆนะคะ แล้วก็มีเจ๊เจียวค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ ก็จะงงว่าเงินที่มีจะมีเงินประมาณ 10,000 บาทนะคะ 10,000 บาทเนี่ยเอามาทำอะไร แนะนำค่ะ คือไม่ต้องกดซื้อยานะคะ คือเขามียาให้เรา 50 50 แล้ว แล้วก็ยันกลับบ้านอีก1ค่ะ ให้มาที่เท่าพยากรณ์ค่ะ ลงมาจากบันไดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คุณจะเห็นเท่าพยากรณ์อยู่ตรงประตูนี้ค่ะ ให้กดที่เท่าพยากรณ์ ซื้อของ แล้วคุณซื้อกล่องบอดค่ะ ในราคา 10,000 บาทนี้ ให้หมดเลยค่ะ นอกนั้นเดี๋ยวค่อยซื้อค่ะ เพราะว่ากล่องบอดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ หลังจากการเวลนะคะ มันก็จะเวลสบายมากนะคะ นี่ ปึ๊บ เห็นไหม ใครคิดถึงไหม ครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ก็ชอบอะเนาะ ใครอยากมาย้อนวัยอะค่ะ ได้นะคะ โอ้โห เกลียดหน้าแบบเนี้ย